Dream Team Production.
ดรีมทีม โปรดักชั่น และ สารสั้นสตูดิโอ เสนอ
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเพชรบูรณ์ ดินแดนแห่งความสุขของคนอยู่และผู้มาเยือน ที่เที่ยวที่กินที่นอน เพชรบูรณ์ไม่ไกลไปเที่ยวได้ทุกฤดูค่ะ เข้าใจและรู้จักเมืองเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์เดิมมีชื่อว่าเพชรบุระ ซึ่งเพชรมาจากคำว่าพีช อันเป็นภาษาบาลี แปลว่าพืช ฉะนั้นชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์จึงหมายถึงเมืองแห่งพืชพันธุ์ธัญญาหาร ตัวเมืองตั้งอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 346 กิโลเมตร อยู่ในเขตภาคเหนือ มีเนื้อที่ประมาณ 12,668 ตารางกิโลเมตร เพชรบูรณ์มีขุนเขาสลับซับซ้อนที่แฝงไว้ด้วยความงดงามทางธรรมชาติ มีอากาศเย็นสบายตลอดปี อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก จึงทำให้ที่นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของนักท่องเที่ยวที่ต้องการการพักผ่อนกับธรรมชาติอย่างแท้จริง ทั้งเขาค้อ ภูทับเบิก อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว สถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้จึงเป็นที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวอยากจะมาเยือนเพชรบูรณ์สักครั้งหนึ่งในชีวิต สถานที่ท่องเที่ยวที่แรกนะคะ ที่ทุกคนต้องรู้จักและทุกคนต้องมาคือเขาค้อค่ะ สวิตเซอร์แลนด์แห่งเมืองไทยคือฉายาที่เขาค้อได้รับการยกย่องจากนักท่องเที่ยวในเรื่องความงดงามทางธรรมชาติ ที่เป็นคลื่นทะเลภูเขาที่สลับซับซ้อน มีสภาพอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปี และในช่วงปลายฝนต้นหนาวยังมีทะเลหมอกออกมาอวดสายตาให้ผู้มาเยือนได้ประทับใจไม่รู้ลืมจึงทำให้มีนักท่องเที่ยวมาเยือนที่นี่อย่างไม่ขาดสาย และได้กลายเป็นประโยคคลาสสิกที่ว่า นอนเขาค้อหนึ่งคืนอายุยืนเพิ่มอีก1 ปีค่ะ จุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยงามที่สุดในเขาค้อนะคะ นั้นมีอยู่2แห่งคือ 1. อนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อ 2. ศาลาชมวิวดุสิตานะคะ นอกจากนั้นแล้วเขาค้อยังมีอีกหลายจุดชมวิวที่ควรปักหลักเพื่อชมทะเลหมอกมีให้เลือกอีกมากมาย เช่น อ่างเก็บน้ำรัตนัย บริเวณศาลาชมวิวเขาค้อ และอีกอื่นๆมากมายนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวเด่นๆบนเขาค้อนะคะ พระตำหนักเขาค้อ ตั้งอยู่บนเขาหญ้า สร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าถวายแด่พระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรงานโครงการในพระราชดำริ และทรงตรวจเยี่ยมราษฎรอำเภอเขาค้อ และอำเภอใกล้เคียง เป็นอาคารคอนกรีตครึ่งวงกลม มีทั้งหมด 15 ห้อง รูปทรงแปลกตาไปจากพระตำหนักอื่น นอกจากนี้ยังมีเส้นทางเดินขึ้นเขาหญ้า ซึ่งสามารถมองเห็นทิวทัศน์เขาค้อโดยรอบได้สวยงามค่ะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เจดีย์พระธาตุผาแก้ว องค์เจดีย์ที่สร้างเลียนแบบดอกบัวที่ซ้อนกันไปมา7ชั้น ที่สำคัญบนยอดเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุให้กราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนั้นนักท่องเที่ยวยังสามารถชมความงดงามของธรรมชาติในแบบ 360 องศา ซึ่งสามารถมองเห็นผาซ่อนแก้ว ผาใหญ่ที่สงบเงียบมั่นคงงดงามเป็นอย่างยิ่งค่ะ และที่พักในอำเภอเขาค้อนะคะ ที่เด่นๆด้วยกันก็จะมีเขาค้อรีสอร์ท ค้อปุระรีสอร์ท ในสายหมอกรีสอร์ท และ I Love เขาค้อนะคะ และก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายนะคะ จึงอยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสดูค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่น้ำตกศรีดิษฐ์นะคะ เป็นน้ำตกหินชั้นขนาดใหญ่ มีน้ำไหลตลอดทั้งปี เคยเป็นที่อยู่ของผกค.มาก่อน สิ่งที่น่าสนใจคือครกตำข้าวพลังงานน้ำตกที่ผกค.สร้างไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ และสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตร คือไร่ BN Farm ค่ะ ไร่ BN เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลาย เป็นจุดแวะของนักท่องเที่ยวที่นิยมซื้อพืชผักผลไม้เมืองหนาวสดๆนะคะ นานาชนิดตามฤดูกาล เช่น บรอกโคลี ฟักแม้ว มะระหวาน สตรอเบอรี่ แมคคาเดเมียนัท อะโวคาโด ลูกพลับ ผลไม้แปรรูปทั้งอบ แห้ง กวน แช่อิ่ม และแยม รวมทั้งดอกไม้ประดับหลายชนิด เช่น Birds of Paradise ดาหลา ตระกูลเฮลิโกเนีย นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมแปลงผักพืชสวนพันธุ์ในบริเวณนี้ได้ค่ะ ค่ะ และสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปนะคะ เราจะพาพวกท่านไปตามหาแมงกะพรุนน้ำจืดกันค่ะ ที่ล่องแก่งบางระจัน แก่งบางระจันมีที่บ้านหนองแม่นา มีลักษณะเป็นเกาะแก่ง หินที่มีน้ำใสไหลเย็นตลอดทั้งปี เป็นต้นธารของลำน้ำเข็ก การล่องแก่งบางระจันมีไฮไลท์อยู่ที่แก่งสอง เป็นที่ที่เราจะได้ชมแมงกะพรุนน้ำจืด ซึ่งพบในเมืองไทยเป็นที่ที่ 5 ของโลก พบได้ในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีผีเสื้อพันธุ์หายากอีกหลายพันธุ์ค่ะ และเพลิดเพลินไปกับภูแก้วแอดเวนเจอร์พาร์ค สนุกสนานเร้าใจตื่นเต้นและหวาดเสียวกับกิจกรรมกลางแจ้งแนวผจญภัย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Airborne Rope Challenge เดินไต่ไปบนเส้นเชือกที่เพิ่มดีกรีความหวาดเสียวขึ้นเรื่อยๆ และ High Flying ผาดโผนไปกับการเหินเวหายาวกว่า 150 เมตร ข้ามทะเลสาบ ท้าความเร็วกับ Mountain Speed Route และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย สามารถสัมผัสได้ที่ภูแก้วแอดเวนเจอร์พาร์คค่ะ
Dream Team Production.